ดูน้ำตก ซีอิ๊วขาวนะคะ หมักไว้สัก หนึ่งชั่วโมง ชอบเค็มก็ใส่ แต่ถ้าเราคงหมักไม่ถึงชั่วโมง ไม่รอเวลาได้ ลูกจะเลิกโรงเรียนแล้ว ย่างอยู่นะคะ นี่ค่ะเราค่อยๆย่างน้ำตกนะคะค่อยๆย่างค่ะ เฮ้ เนี่ย เห็นไหมคะ เย้มาทำน้ำตก นี่บอกค่ะ เราย่างเสร็จแล้วค่ะปล่อยมันไว้ก่อนเราก็ไปเตรียมผักเพื่อแดดไม่มีนะตอนนี้ สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำน้ำตกหมูนะคะไทยรัฐก่อนดีไหมหั่นผักก่อนเนาะ หั่นผักเท่าที่มีต้นหอมผักชีก็ว่ากันไปเนาะ หัวหอม ใช่ไหมคะ โอเค มะนาวแล้วก็หั่นไก่ไปบ่ค่ะ นะ มาไม่กี่นาทีนี่โอเคเรามีทุกอย่างแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวไทยรัฐจะค่อยๆหั่นต่อไปเนาะเพราะว่าต้องใช้เวลาหั่นพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ห้าโมงกว่า ยังทันตกหรอกค่ะแดดมาออกช่วงค่ำๆอะค่ะแล้วก็ หัวหอมนี่แหละค่ะใส่ มันก็คือต้นหอมนี่เองเรียบร้อยแล้วนะสลับหั่นเสียงเสียงแบบนี้แหละค่ะ ฉลับบอกคนเอิญ ถ้าเราอ่านในตำราไทยรัฐนะคะ หั่นเฉียงเฉียงก็คือหั่นฉลับแบบนี้เราจะทำน้ำตกเนาะ เห็นบ่ค่ะ ไกลไปหรือเปล่า ไม่อยากให้ไกลไปเอามาใกล้หน่อย หน้าไทยรัฐก็บอกง่ายหนึ่งโอเค ต้องทำหนำบางและน้ำตก เนื้อมันเยอะไปที่จริงต้องเอาให้มันๆหน่อยมันถึงจะอร่อย เนี่ย ให้แฟนด้วยแบ่งให้แฟนหน่อยหนึ่งด้วย จะไม่ใส่พริกให้เขาอันนั่นจะลองทำให้เขาด้วยค่ะ เนี่ยหั่นประมาณแบบนี้ค่ะ จะทำน้ำตกเนาะ หั่นได้พอแบบนี้แล้วแล้วจะไปทำน้ำผสมแป๊บเดียวน้ำตกนี่จะไว้ค้างคืนไม่ได้เนาะกินกับกับแก้มอะไรก็ดีค่ะให้ดูนะคะเดี๋ยวถ้าเราหั่นให้คุณแฟนก่อนแล้วก็จะทำให้แฟนด้วย ดินค่ะ ตกแล้วเนี่ยเห็นไหม อยากให้เห็นบรรยากาศไปด้วยกันทำกับข้าวไปด้วยก็ นึกถึงกันและกันเนาะเห็นไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขดีนะคะแต่ว่า นี่อันนี้หั่นให้แฟนก่อน เดี๋ยวฉันไม่ออกไปข้างนอกแล้วค่ะ นะ แล้วจะใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะเดี๋ยวนะ โยนลงไปรสเผ็ดๆข้างนอกด้วยเดี๋ยวจะหมุนกล้องออกไปให้ดูขนาดเออสัก ประมาณนี้พอนี่ค่ะน้ำตกแล้วก็มีอะไรอ๋อข้าวคั่วแล้วใส่ยังเมื่อกี้ ใส่ไปแล้วประมาณใส่ยังน้อยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นน้ำตกแล้วเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ มืดบ่ค่ะ คนใกล้ๆให้ดูดีกว่า พริกเหมือนจะไม่พอ บักนาวบ่พอวะนี่ สั้น ใส่มะนาวลงไปอีกหน่อยนึง แล้วก็ใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าจะมาให้ดูใกล้ๆเนาะ น้ำตกมันไม่ได้มีอะไรง่ายยากนะเห็นบอกได้ชิมไปแล้วมันบ่พอข้าวคั่วกับบางนาวค่ะ ใส่ข้าวคั่วมะนาวดูค่ะบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดินเฮ็ดลาบไปน้ำ ไทยรัฐไม่ออกไปแล้วลูกมาพอดี ก็ได้กินข้าวแล้วเนี่ย เนี่ยพอแล้ว ว้าวได้แล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวมาตักโชว์นะ ไม่ผักอะไรก็โยนโยนลงไป <laughs> เห็นไหม จะแซ่บบ่ค่ะตักโชว์สักหน่อย เห็นคักบ่ค่ะหรือว่ามันสะท้อนแสงหรือเปล่า เดี๋ยวไทยรัฐค่อยจะให้ดูใกล้ๆนะ น้ำตกค่ะน้ำตก น้ำตกค่ะน้ำตก เห็นไหมคะแค่นี้วางนิดนิดนึง พริกสักหน่อย โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวมามาดูใกล้ๆแล้วดูบรรยากาศข้างนอกไปด้วยค่ะ สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ตกแล้วก็ทำน้ำตก โอเคสวัสดีนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกเถอะ ดูใกล้ๆสวยมากเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ดูน้ำตก แล้วก็